แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ วันนี้ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตภารกิจนายกรัฐมนตรีคนใหม่กันนะคะ นายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูล เช็คลิสต์ สี่ ภารกิจด่วน นายกอนุทินประกาศพร้อมทำงานเต็มที่ ยืนยัน ยุบสภาตามตกลง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี แถลงภายหลังรับสนองพระบรมราชโองการ จะเร่งแก้ไขปัญหา สี่ ด้านที่เป็นภัยคุกคาม และส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนคือ หนึ่ง ปัญหาเศรษฐกิจ รัฐบาลจะดำเนินมาตรการลดรายจ่าย ค่าครองชีพ ค่าพลังงาน ค่าเดินทางขนส่งให้แก่ประชาชน แก้ปัญหาหนี้สินให้แก่เกษตรกรและผู้มีรายได้น้อย สร้างรายได้ให้แก่ประชาชนและชุมชนท้องถิ่น ซึ่งเป็นฐานรากของสังคมไทย สอง ปัญหาความมั่นคง รัฐบาลจะดำเนินมาตรการแก้ปัญหากรณีพิพาทระหว่างไทยกัมพูชา ด้วยแนวทางสันติภาพ ลดการสูญเสียของประชาชน โดยยึดหลักการประเทศไทยต้องไม่เสียดินแดน และคนไทยต้องไม่เสียประโยชน์ การชดเชยให้กับประชาชนผู้ประสบภัย ต้องได้รับอย่างรวดเร็วและครอบคลุมทุกหลังคาเรือน สาม ปัญหาภัยธรรมชาติ รัฐบาลจะจัดทำระบบเตือนภัย ระบบป้องกันภัย ระบบการเยียวยาฟื้นฟู และระบบการชดเชยค่าเสียหายให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยอย่างรวดเร็ว ทันท่วงที สมเหตุสมผลและเป็นธรรม สี่ ปัญหาภัยสังคม รัฐบาลจะปราบปรามขบวนการค้ายาเสพติด ค้ามนุษย์ สแกมเมอร์ การพนันและการพนันออนไลน์อย่างจริงจัง โดยสร้างความร่วมมือกับเพื่อนบ้านและมิตรประเทศ เพื่อกำจัดภัยสังคมทุกรูปแบบ มั่นใจว่าสามารถทำงานได้ทันที ทุกคนพร้อมปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มกำลัง ตั้งแต่วินาทีที่ถวายสัตย์ปฏิญาณ ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัฐบาลจะยึดมั่นในหลักกฎหมายอย่างเคร่งครัด และจะไม่เข้าไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม เพื่อให้ทุกคนได้รับความยุติธรรมอย่างเท่าเทียม ขอให้พี่น้องประชาชนโปรดติดตาม และให้ความไว้วางใจในการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ด้วยความเชื่อมั่น รัฐบาลนี้มีเป้าหมายในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้น ตามกระบวนการที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเร็วๆนี้ และเมื่อถึงเวลานั้นจะยุบสภาผู้แทนราษฎร ภายในกรอบเวลา สี่ เดือน ตามที่ได้มีข้อตกลงกับพรรคประชาชนไว้ เพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชน ในการกำหนดอนาคตของประเทศต่อไป แม้เวลาที่มีอยู่จะไม่มากนัก แต่มั่นใจว่าด้วยความสนับสนุนจากทุกฝ่าย และความทุ่มเทในการทำงานอย่างเต็มกำลัง จะสามารถก้าวข้ามวิกฤต และสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศได้